นิทานไทย
เด็กน้อยขายไม้ขีดไฟ นี่คือเรื่องราวจากอดีตที่ไม่นานมานี้ ในเมืองหนึ่งมีเด็กสาวหน้าตาสวยคนหนึ่ง ในวันส่งท้ายปีเก่า วันนั้นเธอเดินอยู่ข้างถนนพร้อมกับไม้ขีดไฟในตะกร้าที่ถือมา แถมเธอยังพกติดในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนอีกด้วย ตอนนั้นมีหิมะตก หิมะมันปกคลุมผมของเธอ และเกลียวผมสวยๆที่คอของเธอ เธอเดินตั้งแต่เช้า แต่ขายไม้ขีดไฟไม่ได้เลย เธอเข้าหาผู้คนตามท้องถนน แต่ไม่มีใครสนใจจะซื้อไม้ขีดไฟเลย เพราะว่าทุกคนฉลองเทศกาลกันอยู่ หลังจากที่เดินผ่านฟุตบาท เธอเห็นร้านหลายร้านที่ขายอาหารน่ากิน เห็นหลายร้านอาหารที่มีคนนั่งกินอาหารฉลองกันหลายชนิด พร้อมกับเทียนบนโต๊ะ เธอหิวมาก และไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้า เธอตัดสินใจทำเป็นไม่สนใจและเดินต่อไป เธอตัวสั่นเพราะมันหนาวมากตอนกลางคืน เธอเดินไม่ได้ตามปกติ เพราะเธอต้องเดินเท้าเปล่า ตอนเช้า ตอนเธออยู่บ้านนั่งข้างคุณย่าที่ป่วย
<laughs> แมรี่ ออกไปขายไม้ขีดไฟหน่อยได้ไหม เราจะได้หาอาหารมากินได้ถ้าแกขายได้
ไม่ค่ะแม่ มันหนาวมากเลยนะ
ไปเด็กโง่ ไปขายไม้ขีดให้หมดก่อนเย็นนี้นะอย่ากลับบ้านถ้าขายไม่หมดล่ะ
ไปเถอะหลาน ไม่งั้นเขาจะตีหลานอีก ย่าเสียใจมากที่มีลูกชายที่โหดร้าย <laughs>
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูจะไป
แมรี่เอาไม้ขีดไฟใส่ผ้ากันเปื้อน ใส่รองเท้าแตะของแม่และเดินจากไป เธอพยายามที่สุดที่จะขายไม้ขีดให้กับคนอื่น แต่ไม่มีใครตอบรับเธอ ตอนนั้นเริ่มมืดและแมรี่หิวมาก แต่เธอก็ยังจำคำขู่ของพ่อได้ เธอเลยเดินต่อไป และบนถนนเธอไปชนกับใครเข้า โอ้ โทษทีนะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณอยากจะซื้อไม้ขีดไหมคะ
โทษที ฉันไม่ต้องใช้มันนี่ และพวกเขาก็เดินต่อไป หลังจากนั้นเธอรู้สึกว่าตัวเองเท้าเปล่า และรู้ตัวอีกทีว่ารองเท้าแตะข้างหนึ่งของเธอขาด และเธอหาอีกข้าง เธอเจอมันในคูน้ำ เธอดึงมันออกมาไม่ได้ ก่อนที่จะเดินต่อ เธอเช็คว่าไม้ขีดของเธอยังอยู่ดีไหม เธอเจอคนหลายคนแต่ขายไม้ขีดไม่ได้เลย เธอเริ่มเหนื่อย เดินไปยังที่มุมระหว่างสองบ้าน และตัดสินใจนั่งอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่ง ความหนาวเริ่มโหดร้ายขึ้นเด็กหญิงกับไม้ขีดไฟคิดว่า
ถ้าฉันเอาไม้ขีดมาจุด คงจะอุ่นขึ้นบ้าง
แต่ก็อีกครั้งเธอคิดอะไรขึ้นมาอีก
แต่ถ้าพ่อรู้เข้า เขาต้องโกรธเรามากแน่ๆ
แต่ความหนาวทำให้เธอคิดว่า
เขาไม่รู้หรอก ถ้าจุดแค่อันเดียว
เธอเริ่มเอาไม้ขีดออกมาและจุดมันจุดไม้ไกลๆและเธอเซอร์ไพรส์มากไม้ขีดนั้นกลายเป็นเตาอบผิง เธอรู้สึกอบอุ่น เธอเอามือเข้าไปอังใกล้เตา และพยายามจะเก็บความอุ่นเอาไว้ เธอมีความสุขมากแต่หลังจากนั้นไม่นานหิมะก็ตกลงมาใส่ไม้ขีดและดับไป เธอผิดหวังมาก ไม่นานเธอก็หนาวอีกเธอคิดสักพักและเอาไม้ขีดออกมาเธอเอาไม้ขีดออกมาและขีดมันกับผนังใกล้ๆกับเธอ เธอแปลกใจมากกำแพงกลายเป็นกำแพงใส ตอนนี้เธอเห็นทะลุกำแพง บ้านนั้นสวยงามมากแต่งอย่างดีมีเตาผิงไฟมีไฟมีเทียนจุด และครอบครัวกำลังเฉลิมฉลองอาหารกันอย่างอร่อย เธอเห็นอาหารเต็มมือกับเค้กบนโต๊ะครอบครัวนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั่งอยู่ข้างโต๊ะเธอเห็นห่านอบบนโต๊ะ อยู่ดีๆนั้นห่านก็มองมาที่แมรี่ เธอเริ่มแปลกใจมาก อีกไม่นาน เธอก็เห็นห่านนั้นลอยมาหาเธอ และเธอหิวมาก เธอยินดีมากที่ได้เห็นห่านบินมาหาเธอ ห่านบินมาใกล้กับผนังเธอเลยเอามือไปใกล้กับห่าน มือกำลังจะถึงจานห่าน แล้วหลังจากนั้นไฟบนไม้ขีดก็ดับลง และทุกอย่างก็หายไป ตอนนี้ไม่มีกำแพงใสอีกแล้วแมรี่ผิดหวังมาก เธอมองไปที่ท้องฟ้าขอให้พระเจ้าช่วยเธอ
พระเจ้าคะ ช่วยหนูให้ผ่านพ้นมันไปด้วย
หลังจากนั้นเธอเห็นดาวตกลงมา เธอเลยคิดอย่างหนึ่ง
ว่ากันว่าเมื่อเห็นดาวตกจะมีคนตาย ท่านย่าป่วยมาก แสดงว่าฉันเสียท่านย่าไปใช่ไหม <laughs> โอ้ ท่านย่ารักฉันที่สุด
เพราะเธอร้องไห้เธอเลยจุดไม้ขีดอีกครั้ง เธอไม่เซอร์ไพรส์ที่เห็นท่านย่าตรงหน้า
ท่านย่า มาแล้วเหรอ
ใช่เลยย่ามาหาหลานแล้ว
แมรี่ดีใจที่ได้เห็นคุณย่า แต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็กลัวว่าคุณย่าจะหายไปอีก เธอหยิบไม้ขีดไฟมาเพิ่มและจุดต่อจากไม้ขีดที่จุดอยู่แล้ว และตอนนั้นก็มีแสงที่สว่างเยี่ยงกับแสงอาทิตย์ ในคืนนั้นตอนนั้นรอบตัวแมรี่กับคุณย่ามีแสงสว่างมาก แมรี่มองไปที่คุณย่า คุณย่าสวยมากในชุดขาวชุดใหม่ คุณย่ามองไปที่แมรี่และยิ้มให้แมรี่
ท่านย่า หนูกลัวที่จะอยู่ที่นี่ พาหนูไปกับท่านย่านะคะ
ได้เลย ย่าจะพาไปด้วย เอามือมาสิ
คุณย่าจับมือแมรี่เอาไว้และกอดแมรี่ พวกเขาเริ่มบินขึ้นฟ้า แมรี่ดีใจมากจนปรบมือรัวๆ
เป็นยังไงบ้างนางฟ้าของย่า
ตอนนี้หนูไม่หิว ไม่หนาว ไม่กลัวแล้ว หนูรู้สึกตัวเบามาก
คุณย่ายิ้มให้เธอและพวกเธอบินไปที่สวรรค์ ตอนนั้นบนหน้าของแมรี่มีรอยยิ้มที่ไร้เดียงสา และแสงอาทิตย์ก็สาดมาบนใบหน้าของเธอยามเช้าตอนนั้นมีหลายคนมารวมตัวรอบเธอ ทุกคนมองศพแมรี่นอนอยู่ที่มุมของบ้านพร้อมกับซากไม้ขีดไหม้ทุกคนเสียใจกับเธอ